ผู้หญิงก็มีสองมือ จะฝ่าฟัน มุ่งมั่นไม่เคยท้อ แต่ฉันก็มีหัวใจ ที่เข้มแข็งพอ จะต่อสู้ไป ความฝันที่มีแม้จะไกล จะไปให้ถึงสักวัน จะก้าวไปมองวันที่สวยงามอย่างภูมิใจ ด้วยสองมือใจจะไล่ตามความฝัน และไม่ยอมแพ้แม้หมดหนทางให้เรี่ยวแรงที่มีบอกหัวใจสู้ไว้ ไม่ว่าสิ่งไหนเข้ามาขวางทาง ให้รู้ว่าเราทำได้ ทุกๆสิ่ง ผู้หญิงก็แกร่งเป็นและพร้อมหยัดยืน พละกำลังร่างกายอาจบอบบาง ไม่เคยจะหวั่นไหว หนักหนาสาหัสเท่าไร ยังมีหัวใจ
ด้านนี้นะครับ ด้านนี้นะครับด้านนี้นะครับ
เติมเต็ม ให้กัน ความฝันที่มี แม้จะไกล
ระวังนะครับระวังนะครับ
จะไปให้ถึงสักวัน
ซ้ายเลยครับ
จะก้าวไปมองวันที่สวยงามอย่างภูมิใจ ด้วยสองมือใจจะไล่ตามความฝัน และไม่ยอมแพ้แม้หมดหนทางให้เรี่ยวแรงที่มีบอกหัวใจสู้ไว้ ไม่ว่าสิ่งไหนเข้ามาขวางทาง ให้รู้ว่าเราทำได้ ทุกๆสิ่ง ผู้หญิงก็แกร่งเป็นและพร้อมหยัดยืน
พิธีดำเนินรายการการประชุมเชิงปฏิบัติการเพิ่มศักยภาพคณะกรรมการกองทุนพัฒนา นายศันสนีย์ นาคพงศ์นะคะมาเป็นประธาน
ด้วยสองมือใจ จะไล่ตามความฝัน
ซึ่ง ในวันนี้นะคะท่านรับภารกิจนะคะที่ทาง
และไม่ยอมแพ้แม้หมดหนทาง
สามมาก แต่อย่างไรก็ตามค่ะส่วนมากอยู่ที่ประเทศสหภาพมากนะคะ
ด้วยเรี่ยวแรงที่มีบอกหัวใจ สู้ไหว
เป็นผู้นำเยอะนะคะ
ไม่ว่าสิ่งไหนเข้ามาขวางทาง
ถ้าอย่างเราเจอวันนี้จะเสริมสร้างความแข็งแรงความเป็นผู้นำสตรีระดับตำบลแล้ว
ให้รู้ว่าเราทำได
ระดับจังหวัด
้
เรายิ่งอยาก
ทุกๆสิ่ง
แนวทางการขับเคลื่อน
ผู้หญิงก็แกร่งเป็น
ขณะนี้ โดยมีการคัดเลือกคณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดและกรุงเทพมหานคร และระดับตำบลพร้อมทั้งได้มีการจัดตั้งสำนักงานคณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
บทบาทสตรีหลักๆเนี่ยมีอะไรบ้าง ประการแรกค่ะท่านคะ ก็คือต้องการเห็นว่ากองทุนนี้สามารถที่จะบูรณาการกับภาคเอกชน หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และกองทุนอื่นๆในชุมชนได้ ประการที่สอง ก็คือ จะมีผู้นำสตรีนะคะที่มีความ เด่นเป็นแบบอย่างแก่สมาชิกได้ ผู้นำสตรีดีเด่นเราเชื่อว่าเราจะได้มาเป็นจำนวนมากพอสมควรให้เป็นแบบอย่างกับสตรีของเราค่ะ ประการที่สาม ก็คือเราคาดหวังจะเห็นการขับเคลื่อนโครงการหนึ่งจังหวัดหนึ่งตำบลต้นแบบ หนึ่งจังหวัดหนึ่งตำบลต้นแบบนะคะ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้แก่กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลอื่นๆได้ และประการที่สี่ที่เป็นความคาดหวังก็คืออยากจะให้มีผลิตภัณฑ์จากการพัฒนาอาชีพสตรี ที่จะสร้างงานสร้างรายได้ให้กับสมาชิกแล้วก็คนในชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม จริงๆแล้วยังไม่ทันทำอะไรเมื่อสักครู่ดิฉันเดินผ่านท่านทั้งหลายหลายท่านนี่ก็ได้ยิน และได้เห็นที่เป็นรูปธรรมออกมาบ้างแล้ว แสดงว่าทุกคนเนี่ยได้เตรียมความพร้อมทำให้เห็นว่าถ้ามีโอกาสได้ใช้เงินในกองทุนนี้รับรองว่าจะทำให้เกิดเป็นรูปธรรมที่พัฒนาก้าวหน้ายิ่งยิ่งมากขึ้นไป ดังนั้นเนี่ยดิฉันเชื่อว่า จากนี้เรื่อยไปจนกระทั่งถึงวันพรุ่งนี้เมื่อสิ้นสุดการ ประชุมเชิงปฏิบัติการ
ซึ่งของที่ระลึกนี้นะคะมีความหมายนะคะมีความหมายที่ดีดังนี้ค่ะคือ ตัวดอกไม้นะคะคริสตัลมีความใสบริสุทธิ์นะคะนะคะฉันจะขอ เรียนเชิญนะคะ ผู้ที่จะ ขึ้นมา เรียกว่าเป็นการเริ่มต้นนะคะ
วัน นะคะ แล้วก็คาดหวังว่าท่านทั้งหลายเนี่ยต่อไปก็จะสามารถที่จะไป ทำภารกิจ ในการที่จะพิจารณาโครงการต่างๆตามกรอบของวัตถุประสงค์ ซึ่งจริงๆอย่างที่ได้กล่าวไปบนเวทีเนี่ยนะคะ ก็คือ นอกเหนือจากเรื่องของการจะไปจัดสรรตามระเบียบต่างๆแล้ว วัตถุประสงค์ของกองทุนเนี่ยเราก็ยังต้องการ ที่จะให้ มี มีโครงการหนึ่งตำบล นะคะหนึ่งต้นแบบ จะได้เป็นต้นแบบ ของตำบลอื่นๆในการที่จะไปทำโครงการให้ประสบความสำเร็จ เราต้องการที่จะให้มีการพัฒนาไปจนกระทั่งมีสตรีที่มีความเป็นผู้นำเพื่อที่จะเป็นต้นแบบ ของฝ่ายของคนอื่นๆอีกเช่นเดียวกันเราต้องการที่จะให้ท่านคณะกรรมการเนี่ยได้รู้ว่า เราจะสามารถที่จะไปร่วมบูรณาการกับกองทุนอื่นๆเพื่อให้ประโยชน์กับผู้หญิงเกิดขึ้นอย่างสูงสุดได้อย่างไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่จะพยายามให้ท่านคณะกรรมการทั้งหลายได้ทราบเอาไว้แล้วก็ต่อจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการที่คณะกรรมการชาติก็จะได้อนุมัติส่งเงินในก้อน ที่เหลืออยู่ภายใน กองทุนแต่ละจังหวัดเฉลี่ยจังหวัดละหนึ่งร้อยล้านบาทเนี่ยนะคะลงไปเนี่ยค่ะก็เป็น คิดว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญทีเดียวแล้วเราจะได้เห็นภาพที่น่าชื่นใจก็คือว่าท่านคณะกรรมการทั้งหลายตื่นตัวมากนะคะดิฉันเองนี่ก็ได้ไปดูทั้งที่ภาคเหนือภาคอีสานและภาคใต้ในบางจังหวัด เราก็มีความรู้สึกว่า ถ้าทุกคนมีความเข้าใจอย่างถูกต้องแล้วแล้วก็รู้ว่า เป็นความ ภาคภูมิใจของทุกท่านที่ได้มาเสียสละเป็นกรรมการเนี่ยนะคะแล้วก็จะช่วยสร้างสตรีทั้งประเทศของเราด้วยเนี่ยเชื่อว่าทุกอย่างน่าจะเป็นไปได้ด้วยดี
ที่จะเห็นผล
คือถึงหมดแล้วโดยการที่ท่านทั้งหลายอาจจะยังไม่ได้จับเงินเหตุผลเพราะการกดเงินการกดปุ่มปล่อยเงินในครั้งนั้นยี่สิบล้านบาทเนี่ยเข้าไปรออยู่ในคลังจังหวัด
ค่ะ
นะคะ เพื่อที่จะให้ มันมีจังหวะของการที่ใช้ได้ถูกต้องตามระเบียบเกิดขึ้นก่อนถึงจะได้ให้เกิดการใช้แต่ว่าเงินไปรออยู่แล้วแต่อยู่ในทุกจังหวัดเลยนะคะค่ะ เฉลี่ยนะคะเพราะว่าจะมีจังหวัดใหญ่จังหวัดกลางจังหวัด เล็กที่จะได้ลดหลั่นกันไปเนี่ยก็จะได้มีการอนุมัติเร็วๆนี้เร็วๆนี้ ค่ะ
ปีใหม่น่าจะเห็นผลไหมคะ
หน้าที่จะได้นะคะเราพูดว่าในห้วงเวลาปีใหม่นี่ดีกว่านะคะค่ะ คือดิฉันก็เข้าใจว่าในส่วนของกองทุนหมู่บ้านกับกองทุน เอส เอ็ม แอล มีปัญหาอยู่บ้างแต่คงไม่ได้มีปัญหาทั้งหมดแล้วก็เป็นปัญหาที่ทางผู้รับผิดชอบเนี่ยก็คอยแก้ไขอยู่แล้วและเช่นเดียวกันนะคะในทุกๆโครงการของรัฐบาลเนี่ยค่ะก็จะมีความพยายามในการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดปัญหานั้นส่วนกองทุนของเราคือกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยเราก็จะมีคณะกรรมการที่คอยติดตามอย่างเป็นระบบเลยนะคะเพราะเราถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะ คือคิดว่า ภายในปีหนึ่งเนี่ยเราก็น่าจะเห็นผลเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเพราะว่า สังเกตจากทางสตรีที่มาทั้งหลายที่เป็นผู้ที่มาอาสาเป็นกรรมการเนี่ยมีความกระตือรือร้นนะคะแล้วก็เราได้ฟังข่าวว่าบางที่เนี่ยเขาคิดไปไกลคิดก่อนจะมารับการอบรมเดี๋ยวคงจะมา ดูความคิดว่าไอ้ที่คิดมาก่อนกับที่มาฟังว่าทางโครงการมีวัตถุประสงค์มีนโยบายมีอะไรต่อมีอะไรอย่างไรเนี่ยตรงกันหรือไม่เรามั่นใจค่ะว่าจะเห็นผล อย่างในเวลาไม่นานแล้วทางกองทุนทางสำนักงานเนี่ยนะคะก็จะมีการจัดการที่จะแสดงให้ประชาชนได้เห็นนะคะว่าเมื่อถึงจังหวะเวลาหนึ่งกองทุนประสบความสำเร็จไปมากน้อยเพียงใดค่ะ
ในยุทธศาสตร์แรก ยุทธศาสตร์ที่สองนะครับ เราอยากเห็นสตรีได้รับการพัฒนาอาชีพ สร้างงานสร้างรายได้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะขยับขึ้นมานิดนึงปุ๊บ มันไม่มีเครือข่าย ในการสอบถามกันอยู่นี่มี Facebook มี ไลน์ โอท็อปมีพัฒนา จนทุกวันนี้ คณะรัฐมนตรีบอกว่าปีห้าแปดเนี่ยจะทำให้กระทรวงกรมคิดเดี๋ยวนี้ถึงขั้นส่งออกนอกไม่ได้ วันนี้เป็นการจัดประชุมคณะกรรมการพัฒนาบทบาทสตรีระดับจังหวัดเนี่ยเจ็ดสิบหกจังหวัดพร้อมกรุงเทพมหานครประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนเพื่อให้มาเรียนรู้มาเรียนรู้ร่วมกันในเรื่องของยุทธศาสตร์การพัฒนาบทบาทสตรีเรียนรู้เรื่องกลยุทธ์และวิธีการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในระดับตำบลเพราะว่ากองทุนคณะกรรมการระดับจังหวัดเนี่ยจะมีหน้าที่ในการพิจารณาอนุมัติงบประมาณจังหวัดละหนึ่งร้อยล้านบาทเนี่ยไปสู่การพัฒนาอาชีพสร้างงานสร้างรายได้ของระดับตำบล วันนี้ก็เป็นการมาเรียนรู้ร่วมกันครับในระดับเวทีใหญ่ ตั้งแต่มกราคมเป็นต้นไปเนี่ยงานของบทบาทสตรีจะลงสู่ฐานรากในระดับหมู่บ้านตำบลพร้อมๆกันทั้งหมดเลยนะครับจึงขอฝากให้สตรีทั่วประเทศนะครับสามสิบสามล้านคนเนี่ยได้เข้าสมัครเป็นสมาชิกหรือเข้าเป็นที่จะทำนิติกรรมสัญญาหรือจะสมัครเป็นอยู่ในองค์กรสตรีใดๆก็แล้วแต่เพื่อจะได้มาพัฒนาศักยภาพสตรีเราให้ให้ก้าวไปข้างหน้าไปพร้อมๆกันครับ
ค่ะแล้วขั้นตอนเอ่อในการดำเนินงานตรงนี้มีอย่างไรบ้าง
หลังจากที่คณะกรรมการระดับจังหวัดได้ไปอบรมสัมมนากลับไปเขาไปหมดแล้วเนี่ยตอนนี้คณะกรรมการพัฒนาสตรีระดับตำบลเขาได้รับการอบรมแล้วให้รู้เข้าใจถึงยุทธศาสตร์แผนงานโครงการวิธีเกียนของโครงการว่าทำไงจะนำเงินเนี่ยกองทุนเนี่ยไปพัฒนาสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ต่อไปอย่างไรทำนองเดียวกันก็จะไปดูว่าจะไปพัฒนาศักยภาพสตรีอย่างไรจะช่วยเหลือสตรีอย่างไรโดยจะทำที่ไม่ซ้ำซ้อนกับที่งานหน่วยราชการเขาทำอยู่อะไรที่ยังเป็นช่องว่างอยู่ในกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยจะเข้าไปเสริมครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่จะ มีการรวมพลังเอาผู้หญิงในสามสิบสามล้านคนของประเทศเนี่ยออกมายืนอยู่แถวหน้ามาร่วมกันพัฒนา ประเทศให้ได้สมกับคำขวัญของว่า สร้างสรรค์พลังสตรีให้เป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศกรมพัฒนาชุมชนในฐานะที่เป็น รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนสตรีก็จะผลักดันโครงการนี้ลงสู่จังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้านให้เร็วที่สุดเพื่อให้สตรีได้รับการพัฒนาอย่างเต็มที่ตามนโยบายของรัฐบาล ที่ได้ประกาศไว้
งานต่อไปนะคะ
สองมือหนึ่งใจจะไล่ตามความฝัน และไม่ยอมแพ้แม้หมดหนทาง
ค่ะ
เรี่ยวแรงที่มี
ขอเรียนเชิญประธานจังหวัดนะคะในลำดับต่อไปจากทางภาคใต้นะคะ
ไม่ว่าสิ่ง
เตรียมตัวด้านข้างเวทีด้วยนะคะ
ให้รู้ว่าเราทำได้ ทุกๆสิ่ง ผู้หญิงก็แกร่งเป็นและพร้อมหยัดยืน นี่คือผู้หญิง แกร่ง นี่แหละผู้หญิง แกร่ง